เดี๋ยวไปลง เฟซบุ๊ก หน่อยครับ นี่คือการแข่งขันระดับอบต หาผู้เป็นหนึ่ง ในรุ่นเสือภูเขา นี่เรามาดูสีหน้าของแต่ละท่านนะครับว่า เหนื่อยหรือไม่ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่าเหนื่อยไหมครับโอ้โห โอ้คุณหน้าปั่นเร็วเหลือเกินตากล้องตามไม่ทัน แต่ละคนนี่เหนื่อยมาก โอ้ดูจากสีหน้านี่จากแหลมสิงห์นะครับ
ร้อยเมตรร้อยเมตร
ดูดูหัวลากหน่อย หัวลากนี่ใคร เฮ้เตรียมเตรียมหาที่ออกนะ